สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะคะ อยู่กับช่องจ๊อบไถดินค่ะมื้อนี้ มาปั่นค่ะ นาเจ้าของรถค่ะ นาอ้ายคนขับ เขาเจ้าเอาคนดำนาค่ะ 10 กว่าคนค่ะมื้อนี้ มื้อเช้าเพิ่นก็ไถแล้วประมาณ 4-5 ไร่นี่ล่ะค่ะ นี่ ปั่นแล้ว ปั่นซั้นดอก เหลือแต่ไร่ใหญ่ๆ กลางๆ นานี่ก็เป็นนาที่เคยเอาคลิปลงแล้วค่ะ ตอนไถฮุด เป็นคลิปที่ไถฮุดนาน้ำเทื่อแรกของปีค่ะ เข้าไปเบิ่งย้อนหลังกันได้เด้อค่ะ อันนี้ไถฮุดเทื่อเดียวเด้อค่ะนี่ ไถฮุดเทื่อเดียวแล้วก็ปั่นเอายามดำเลย เพิ่นไถฮุดหล้าๆ ค่ะ มันจั่งบ่ได้ไถหลายเที่ยว ปั่นสองรอบคือเก่าล่ะค่ะ หญ้าก็บ่ค่อยมีแล้วค่ะ น้ำส่ำนี้ก็ถือว่าพอดีอยู่ค่ะ ปั่นแล้วแล้วก็สิพอดีดำ พาไปเบิ่งคนดำนาทางพี้ เขาเจ้าดำไวไว คุ้มค่าค่าจ้างอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เขาเจ้าดำเก่ง สุขภาพก็แข็งแรง มีแต่รุ่นเดอะทั้งนั้น สองฝั่งเลยค่ะ ดำลัดกัน คนงานอีกชุดหนึ่ง ดำเก่งคัก เพิ่นก็จะไถไร่นี่ค่ะ แล้วก็ค่อยลงมาไถไร่นี่ เพราะว่าไร่นี่ เพิ่นสูบเอาน้ำอยู่ค่ะ สูบเอาน้ำขึ้นไปไร่เทิง เพราะว่าไร่เทิงบ่มีน้ำเลย ไร่เทิงมัน คันแทมันขาดค่ะ คันแทหัว น้ำบ่ยังเลย ก็ต้องเปล่งน้ำออกจักหน่อยเนาะค่ะ คันนาดำ นานี้มัน ไฮ่นี้มันก็น้ำหลายโพดค่ะ นี่เพิ่นก็สูบขึ้นทางเทิง ไฮ่ทางเทิงนำเพิ่น ถ้ามีน้ำหลายหลายมัน หญ้าก็สิบ่ตายค่ะ หญ้าก็สิฟูขึ้น แล้วก็มันก็สิแก่นค่ะ ยามดำ ไฮ่นี้ก็ปั่นแล้วล่ะค่ะ ไฮ่นี้ก็พอดีอยู่ เวลาปั่นเพิ่นก็ได้ใช้ความเร็วส่ำนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ใช้เกียร์ต่ำๆ ปั่นรอบที่สองแล้วค่ะ ปั่นไปนำเทื่อละไฮ่ แล้วก็ให้เขาเจ้าดำไปนำเลยค่ะ มันค่อยสิบ่แก่น แต่ว่าบางคนก็บ่มักเหลวปานนี้นะคะ ก็อาจจะถิ่มไว้มื้อหนึ่งก่อน ค่อยมาดำก็ได้คือกันค่ะ แล้วแต่คนมัก แต่ว่าอยู่นี่ส่วนมากก็สิไถไปนำ ดำไปนำค่ะ เขาเจ้ามักแบบนั้น 10 กว่าชีวิตค่ะ คนงานเต็มไฮ่นาเลย อันนั้นก็เจ้าของนาค่ะ พ่อคนขับ พ่ออ้ายคนขับ แม่เพิ่นก็ดำนาค่ะ ดำนานำกันกับคนงาน นี่ค่ะ ไฮ่นี่ก็สองรอบแล้วค่ะ นี่ก็สิได้ประมาณนี้ ได้ปลานำตัวหนึ่ง ผู้แก่กล้า ประจำตำแหน่งค่ะมื้อนี้ <laughs> เพิ่นก็สิลงปั่นไฮ่นี่ต่อเลยค่ะ ไฮ่นี่แล้วก็ไฮ่เทิงๆ ก็แล้วล่ะค่ะ นานี่ อากาศมื้อนี้ก็ดีค่ะ บ่แดดปานใด ลมอยู่
มันเป็นตะหลาย
ปลาขาวน้อย ปลาค่อ
เมียก็ได้ย้ายคันพ่อปลาไงนั่น
จับปลากันม่วนเลยค่ะไฮ่นี่
ไปแม่สูไปแม่คุณมีแต่ปลาไปแม่แต๋ว มาแม่นกับผู้ก้อนรอดให้เอาป้อม
ปั่นรอบแรกค่ะนี่ ไฮ่นี่ ต่อจากไฮ่เทิงๆ ปั่นรอบแรกเขาเจ้าก็ปลามันก็เห็นปลา โตปลาเลยเนาะค่ะ ก็เก็บปลาซะก่อน เทิงปลาใหญ่ปลาน้อย พนักงานก็พักก่อนค่ะ ทางเทิงแล้วหมดละ ก็สิปั่นสองรอบคือเก่าล่ะค่ะ เก็บทั้งบักหอย เก็บทั้งปลาค่ะ นี่ บักหอยก็หลาย คนขับว่าอยู่เทิงรถ มันสิเหลียวเห็นปลา เหลียวเห็นปลาตลอดค่ะ เหลียวเห็นมากกว่าคนอยู่เทิงบกอีก เพิ่นว่า
บ่มัดปลาดุกเจ้าสิไปนำเอาไสล่ะ บ่มัดปลา
ได้ฮอดปลาดุกค่ะ ปลาดุกใหญ่มันบืนมาแต่ทางพุ้นล่ะ ค่อยปั่นเอาค่ะ นาเจ้าของ พ้อปลาก็จอดเอาปลาก่อน พนักงานก็เมื่อยก็เซาค่ะ เซาพักกินน้ำแล้วค่อยลงใหม่ เอา ลงแล้วตอนนั้น คือลงไวแท้ มือไฟเลยค่ะนะ พนักงานก็ได้ รถไถก็ได้จอดให้คนเก็บปลาก่อนค่ะ เอ้า เขาเจ้าคือดำลัดแล้ว เพิ่นจะขึ้นทางใดล่ะบาดนี้ ทางพุ้นหรือเปล่า คุบปลาเด้ค่ะนั่น <laughs> มือเซียนคุบปลา เพิ่นจะขึ้นทางพุ้นคือค่ะ หม้องที่ปั่นแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นจะลูบเอาว่าซั้น เอ้า ติด อ๋อ เพิ่นจะบ่ข้ามหม้องนี้เลยคือค่ะ เอา โอ้ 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 เพิ่นสิข้ามไฮ่เทิงเอาค่ะ โอเค แล้วแล้วนะคะหม้องนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะทุกคน สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบาย